ไปดูความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐแล้วก็ปาเลสไตน์กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมมีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยปาเลสไตน์เขากำลังฟื้นการติดต่อสื่อสารกับสหรัฐ คือเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาติดต่อสื่อสารอีกครั้งเลยนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาระงับการติดต่อกันมาถึง3ปีด้วยกันนะคะนี่เป็นข้อมูลที่ได้รับการเปิดเผยจากรัฐมนตรีกระทรวงกิจการพลเรือนของปาเลสไตน์ก็คือฮุสเซนอัลชีคนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยการติดต่อสื่อสารระหว่างปาเลสไตน์แล้วก็คณะบริหารชุดใหม่ของสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยกลับมาคืบหน้าอีกครั้งในรอบ3ปีนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยมีโอกาส พูดคุยทางโทรศัพท์นะคะกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจการปาเลสไตน์และอิสราเอลซึ่งสังกัดอยู่ในกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐปรากฏว่าพอคุยโทรศัพท์กันปุ๊บเนี่ยนะคะ ฮุสเซนอัลชิกบอกว่าเฮ้ยมันมีทิศทางเป็นไปในแง่บวกนะ เราสามารถพูดคุยความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีได้แล้วความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยก็คือสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยมันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย
ครับคือเมื่อก่อนเนี่ยปาเลสไตน์เนี่ยเขาก็สื่อสารกับสหรัฐเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะ
ค่ะ
ฮะปาเลสไตน์ อิสราเอล
ค่ะ
แล้วก็สหรัฐอเมริกาแต่ว่าที่บอกว่าห่างหายกันไป3ปีเนี่ยก็คือมี ที่ปรึกษาโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นลูกเขย จาเรดคุสเนอร์เนี่ยนะฮะเป็นตัวตั้งตัวตีและพยายามที่จะไปประสานว่าสร้างสันติภาพ ในภูมิภาคตะวันออกกลางแต่ว่าในการสร้างสันติภาพนั้นก็คือว่าไปเข้าด้วยกับอิสราเอลเพียงฝ่ายเดียวซึ่งปาเลสไตน์เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาพวกเขานั้นถูกบุกรุกพื้นที่ถูกบุกรุกดินแดนเนี่ยนะฮะจนพวกเขาแทบจะไม่มีที่ยืนนะฮะแผนที่ประเทศเขาเนี่ยถูกอิสราเอลนั้นเนี่ยบุกยึดไปแทบจะหมดแล้วเขาก็เลยเลิกเจรจาเรื่องของสันติภาพนะฮะแต่ว่าสหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะเสนอชื่อของจาเรดคุชเนอร์เนี่ยไปรับรางวัลโนเบลนะโนเบลสันติภาพอยู่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> แต่ว่าพอมาเปลี่ยนผู้นำมาเป็นทางด้านโจไบเดนเนี่ยเขาก็เลยกลับมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องดูว่าความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยมันจะนำพาไปสู่เรื่องของโต๊ะเจรจาสันติภาพในตะวันออกกลางอีกครั้งหนึ่งได้หรือไม่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ